นิทานเรื่อง เงือกน้อยผู้น่ารัก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มีเมืองใต้น้ำที่ชื่อว่าแอตแลนติกาซึ่งเป็นเมืองที่เงือกน้อยและสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ในเมืองนี้มีเงือกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าอาเรียล เธอเป็นเงือกที่มีผมยาวสีแดงและหางสีเขียวมรกต ชอบออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ ใต้ทะเลอยู่เสมอ อาเรียลมีความใฝ่ฝันที่จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ เพราะเธอมักจะเฝ้าดูมนุษย์จากผิวน้ำและรู้สึกทึ่งในชีวิตของพวกเขา วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ใกล้ผิวน้ำ เธอก็เห็นเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมา เธอจึงว่ายน้ำเข้าไปใกล้เพื่อมองดูใกล้ๆบนเรือมีเจ้าชายรูปงามที่ชื่อว่า เอริกเขากำลังเล่นดนตรีอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเอง พายุลูกใหญ่ก็ก่อตัวขึ้น และเรือของเจ้าชายก็ถูกคลื่นซัดจนคว่ำ เจ้าชายเอริกตกลงไปในทะเลอาเรียลเห็นดังนั้น จึงรีบว่ายน้ำเข้าไปช่วยชีวิตเขาเธอพาเจ้าชายมานอนอยู่บนชายหาด และเฝ้าดูแลเขาจนกระทั่งเขาฟื้นขึ้นมา แต่ก่อนที่เขาจะมองเห็นเธอชัดๆ เธอก็ต้องรีบว่ายน้ำหนีไป เพราะกลัวว่ามนุษย์จะรู้ตัวตนของเธอ เมื่อเจ้าชายเอริกฟื้นขึ้นมา เขาจำได้เพียงแค่เสียงเพลงอันไพเราะของอาเรียลเท่านั้น เจ้าชายจึงตามหาเงือกสาวผู้มีเสียงไพเราะนี้ไปทั่วแต่ก็หาไม่พบ ในขณะเดียวกันอาเรียลก็อยากจะเจอเจ้าชายอีกครั้ง เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากแม่มดปลาหมึกชื่อว่าเออร์ซูล่า แม่มดตกลงที่จะให้เธอกลายเป็นมนุษย์ แต่มีเงื่อนไขว่าอาเรียลต้องแลกเสียงของเธอกับขา แม้อาเรียลจะรู้ว่าเงื่อนไขนี้ไม่ยุติธรรม แต่ด้วยความรักที่เธอมีต่อเจ้าชาย เธอจึงยอมรับอาเรียลกลายร่างเป็นมนุษย์และขึ้นไปบนผืนดิน เธอได้พบกับเจ้าชายเอริกอีกครั้ง แต่เนื่องจากเธอไม่มีเสียงพูด เจ้าชายจึงไม่รู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่ช่วยเขาไว้ เจ้าชายได้แต่รู้สึกผูกพันกับเธอโดยไม่มีเหตุผล วันหนึ่ง เออร์ซูล่าใช้มนต์ดำทำให้เจ้าชายลืมเลือนอาเรียลและหลงรักเออร์ซูล่าแทน แต่ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของอาเรียล ได้แก่ ปลาน้อยฟลาวเดอร์และปูเซบาสเตียน พวกเขาสามารถทำลายมนต์ดำและเปิดเผยความจริงได้ ในที่สุดเจ้าชายเอริกก็จำได้ว่า อาเรียลคือผู้หญิงที่ช่วยชีวิตเขา ด้วยความรักที่แท้จริงของทั้งสอง เจ้าชายเอริกจึงจุมพิตอาเรียล เธอก็กลับมาเป็นมนุษย์อย่างถาวร และทั้งสองก็ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป บนพื้นดินแห่งนี้